สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะวันนี้จะมาสอนตัดผมทรงอะไรก็ยังไม่รู้เลย นะครับลูกค้าโทรมาเมื่อเช้าตอนประมาณสักสิบโมงครึ่งนะ บอกว่าอยากจะมาแก้ทรงผมนะครับอยากจะมาตัดผมให้มันเป็นทรงหน่อย นางแบบชื่อพี่คุณอะไรครับ
นาดแล้วค่ะ
พี่นาฏอยู่คลองสองเมื่อก่อนอยู่ที่ไหน
อยู่ดินแดงค่ะ
อยู่ดินแดงย้ายไปอยู่คลองสองนะอากาศดีไหมรถติดไหม ดีทุกอย่างปทุมธานีนะน้ำไม่ท่วมนะ นะครับก็
ค่ะ
วันนี้พี่นาฏเขาเอาทรงผมมาด้วยนะ นะครับทรงผมที่พี่นาฏเขาเตรียมมาให้นะครับเป็น นี่เลย ทรง square layer นะครับหรือว่าเป็นทรงสไลด์ยาว นะครับแต่ความยาวนะครับของพี่นาฏความยาวมันไม่ถึงใช่ไหมเนี่ย ความยาวมันเหลือประมาณประมาณสี่นิ้วนะกว่าจะเหมือนในแบบนะ แต่พี่นาฏว่าซอยรอไว้ได้ไหม ซอยไว้ความยาวเท่าเดิมได้ไหมก็ไม่มีปัญหา นะครับสิ่งที่จะต้องตรวจนะครับก็คืออะไรกะโหลกศีรษะครับพี่นาฏเขามีความทุยมาตั้งแต่ลำลูกกาคลองสองนะ นะครับแล้วก็ ตอนนี้ผมมันนะความยาวเท่ากัน มันยาวเท่ากันมันก็เลยไม่มีความมีมีเชฟไม่มีทุยเลยไง เดี๋ยวนะครับถอดแว่นตาก่อนพี่ นะครับให้ช่างใหญ่ใส่คนเดียวก็พอแล้วแว่นตา นะครับแล้วก็หวีผมนะครับให้มัน เรียบร้อยหน่อยนะครับ ครับเพิ่ง สำหรับซาลอนนะครับให้ใช้ผ้าคลุมซอยที่มี ผืนใหญ่ๆนะที่มันวงรอบเยอะๆหน่อยมันจะจะได้คุมได้ถ้าผู้ชายคออ้วนคอใหญ่จะได้คุมได้หมดนะ คอเล็กแล้วก็ล็อกเอานะครับ ที่หน้าแสกข้างไหน
ค่ะ ข้างนี้ค่ะ
ขวาไปซ้ายนะครับ ประมาณนี้พอไหม
ค่ะ
ใส่อาหารผมเรียบร้อยแล้วใช่ไหม นะครับก่อนที่ช่างใหญ่จะเข้ารายการทีมงานใส่อาหารผมยี่ห้อไซนอสให้เรียบร้อยแล้วนะเพื่อความรวดเร็วนะครับทำไมถึงใส่ เพราะลูกค้านะครับผมเลยผมสีขาว บอลทองสีดำ ผมมันแห้งเสียมันทำสีมาทีนี้เราก็ใส่เพื่อให้มันลื่น เพื่อให้มันนุ่ม เราจะได้ ทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับตอนนี้ ของเดิมนะครับ ของพี่นาฏมาเนี่ยเป็น บ๊อบสไลด์นะครับนะ ความยาวนะครับ พี่นาฏต้องเลี้ยงนะครับประมาณปีหนึ่งนะ เพื่อจะได้ความยาวเท่ากับนางแบบที่พี่เตรียมมานะครับผมก็จะ เอาความยาวเก็บไว้ให้นะครับความยาวจะเล็มๆแบบนี้เดียวก็พอเดี๋ยวเดี๋ยวยกทุยขึ้นมาหน่อย ข้างหน้าผมจะสไลด์ ตอนนี้พี่นาฏเขาบอกไม่ไม่อยากให้เห็นหน้านะเพราะฉะนั้นเนี่ยมาแอบดูด้านข้างแล้วกันเอาทรงอื่นไปเทียบเคียงนะ นะครับพี่นาฏเขาตัดเป็นม้ามา เป็นม้ามาตัดเองมาพี่เนี่ย ตัดเองมันกระโดงกระเดียดเต็มเลยนะครับ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวช่างใหญ่จะต้อง เก็บไว้ให้เขานะครับ เพราะถ้าตัดอีกมันก็สั้นเพราะฉะนั้นก็ มันสั้นอยู่แล้วเก็บไว้ เดี๋ยวผมจะสไลด์นะครับสไลด์ข้างหน้าขึ้นมาประมาณปลายจมูก นะครับก็จะทำให้มีผมนะครับสไลด์สองชั้น หรือว่าเรียกไปเป็นเป็นหน้าม้าสองชั้นก็ได้นะ นะครับช่างใหญ่จะ ใช้กรรไกรนะครับ ขนาดหกนิ้วนะครับ ผมจะสไลด์หน้าเลย ปลายจมูก นะครับ สไลด์ ตั้งแต่ปลายจมูกลงมานะครับ โอเคแล้ว ตัดไปปลายออก นะครับ โน้มผมไปข้างหน้าแล้วตัด ให้มันสไลด์หน้าไปเลย ทีนี้นะครับส่วน ด้านบนนะครับผมจะยกเชียบขึ้นไป ให้อยู่ระดับ กลางใบหูก็พอนะครับอย่าสูงนะถ้าสูงตลก มันไม่สวยนั่นเองนะเดี๋ยวจัดการข้างหน้าหน่อย นะครับผมสไลด์หน้าก่อนนะ สไลด์ ก็คือแต่งทรงนั่นเองนะครับแต่งทรงให้มันได้รูปได้ทรงนะครับ โน้มไปข้างหน้าเลย เพราะผมที่หน้าเขาบางเห็นไหม นะครับเราก็อย่าไปสไลด์เยอะ แต่งกรอบแต่งทรง ให้มันได้รูปได้ทรงก็พอ นี่มาทีนี้มายกเชฟส่วนด้านหลัง เชฟส่วนด้านหลังง่ายๆ แบ่งผม เป็นรูปอะไรเป็นรูปตัว ยู เห็นไหม แล้วก็อากาศ ว่ามันควรจะอยู่ประมาณไหนมันควรจะอยู่ประมาณนี้ใช่ไหม แล้วก็อะไรตัด โชะ
แล้วค่ะเป็นมาแล้ว
ก็ได้ความทุยตรงนี้ใช่ไหมนะครับ มันก็ง่ายแล้วไกด์ไลน์อยู่นี่ใช่ไหม นะยกขึ้นมาเลย นะครับยกขึ้นมาไกด์ไลน์อยู่นี่ใช่ไหมแล้วก็ตัดซิกแซก layer ขึ้นไปเรื่อย ทีนี้เราก็อะไร ทำการสไลด์ไปด้วย ตำแหน่งเดิมนี่แหละสไลด์กลับลงมาเลย ให้มันบางผิวได้ layer ด้วย ยก layer ตั้งแต่หนึ่งร้อยสามสิบห้าองศาไล่ลงมาเป็นเก้าสิบองศา นะครับแล้วก็ไล่ลงมาเป็นอะไร เป็นสี่สิบห้าองศา ตัดอะไร basic แล้วก็ advance ปนไปให้ดูเลย เหมาะสำหรับนักเรียนช่างที่มีประสบการณ์สองปีถึงห้าปีขึ้นไปนะ ถึงจะดูช่างใหญ่รู้เรื่อง มันซับซ้อนนะ ผมแบ่งผมเป็นอะไรกีบส้มนะ ตัดซิกแซกไล่ขึ้นไปก่อน เพื่อจะ layer นะนั่นเอง แล้วผมก็สไลด์กลับลงมาเลย ลดความอะไรลดความกระด้าง มันจะมีเส้นสั้นเส้นยาวปนกันอยู่แต่ละช่อเนี่ย นะเนี่ย เนี่ย แบ่งผมให้สะอาดนะฝรั่งสอนมาให้ แบ่งผมให้มันคลีน นะเนี่ย ยกขึ้นมาแบ่งผมเป็นกีบส้มนะ โค้งนิ้วตามด้วยสารตัดนะ จังหวะที่หนึ่งจังหวะที่สอง จังหวะที่สาม แล้วก็อะไรสไลด์ลงมา ตรงไหนบางก็สไลด์น้อยหน่อย ตรงไหนหนาก็หนักมือหน่อยสไลด์เยอะหน่อย เนี่ย มันเป็น square layer สั้นนะ ทรง square layer มีหลายเวอร์ชันนะ ตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดนะ เห็นไหมไกลาอยู่นี่ ตัดเลย ข้างๆยกสูงๆหน่อย ก็มีหูไง แล้วสไลด์บางเนี่ยอย่าเยอะ สไลด์ออกไป ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็พอ บางช่อ สอง สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ อย่าเยอะเดี๋ยวผมพี่ก็บางอีก พี่นาฏเขาผมตัดด้านขวาเสร็จพี่นาฏก็จะหมุนดู ผมจะเหลือเท่าไหร่วะ เนี่ย ผมมันจะ layer ขึ้นมา เป็นรูปเป็นทรงมากขึ้นนะ แล้วตัดด้านขวาเสร็จแล้วก็มาตัดด้านซ้ายนะ แบ่งผมหวีป้ายเลยไปทางขวา ส่วนที่ตัดแล้วก็หวีไปมันจะได้ไม่ปนกันนั่นเอง เราแบ่งตัดไปอีกเท่าไหร่สามแถวเนี่ย แถวที่หนึ่งแถวที่สองแถวที่สามนะ ลักษณะเป็นกลีบส้ม เนี่ย เนี่ย แบ่งมาเนี่ย ใจเย็นๆไม่ต้องรีบนะ มา นี่มันตัด basic ปน advance มันการเรียนการสอนนะ ถ้าผมตัดเร็วกว่านี้แบบไม่อธิบายก็ดูไม่รู้เรื่อง เพราะฉะนั้นก็ต้องอาศัยนะ หัวหุ่นลูกค้าจริงๆเลยนะครับ ลูกค้าจริงๆหน้างานจริงๆเลยนะ ตัดให้ดูแบบเห็นๆเลยเนี่ย แล้วก็อะไร สไลด์ slicing มันชื่อ slicing นะเนี่ย เบาๆอย่าหนักมือนะผมลูกค้าบาง แบ่ง guideline ไปครึ่งหนึ่งนะ ค่อยๆมา แล้วก็ตัด แล้วก็สไลด์กลับลงมาเลย แบ่งมาครึ่งนึง ไกลๆมา ตั้งท่าให้ดี ดึงมาด้านข้างแล้วตัดเลย แล้วก็สไลด์บาง นิดหน่อย อย่าเยอะนะ ถ้าเยอะเดี๋ยวผมมันบาง ด้านข้างยกสูงอ่ะ เพราะมันมีหูไง เราต้องยกหนีหู เพื่อป้องกันผมอะไร ผมเบรก แล้วก็หวีเสยมาหลังบ้าน หวีเสยมาหลังบ้าน ลากมาข้างหลังยกเก้าสิบองศาตัดซิกแซกก็พอ ครับ พี่นาฏดู YouTube ผมมานานยัง
เป็นปีค่ะปีกว่าแล้ว
ทำไมถึงอยากจะตัดกับผมอ่ะ ในช่องก็มีอาจารย์หลายท่านมีช่างเก่งๆเยอะแยะหมดเลย
ไม่หนูเห็นแบบเห็นตัดให้หลายๆคนแล้วดูถูกใจอ่ะ
เอาเหรอ หวีเสยมาหลังบ้านยกเก้าสิบองศาแล้วสับแซก เนี่ย แล้วก็ยกอะไร ฮอตชูสี่เหลี่ยมพื้นผ้าก็ได้ นะครับฮอตชู แปลว่าเกือกม้านั่นเอง ยกขึ้น ตัดปลายปลายออก สไลด์บาง เอาออกเท่าไหร่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็พออย่าเยอะ ยกขึ้น หวีเสยมาหลังบ้าน หวีเสยมาด้านหลังนั่นแหละ แต่ช่างใหญ่พูดให้มันจำไม่ง่ายหน่อย มา หวีเสยมา เพื่อรักษาความยาวด้านหน้าไง ตัด ยกขึ้น ไฮไลท์ลูกค้าก็ยังอยู่นะ เพราะอะไร ผมไม่สไลด์ ไฮไลท์ลูกค้าออก ถ้าให้สไลด์ออกเนี่ยมันจะอะไร มันจะเหลือน้อย ทีนี้เรามาเก็บไปปลายออก เก็บไปปลายออกนิดเดียว ให้มันเข้ารูปเข้าทรง แล้วก็ให้ลูกค้าเลี้ยงยาวไปเลย เป็นปีอ่ะ เดี๋ยวได้ทรงนั้นแน่นอน ตัดตรงๆช่วยก็ได้ มาดูส่วนด้านหน้า หวีลงมาเลย ตัดไปปลายนิดเดียว เก็บด้วยกรรไกร ปลายผมที่มันยาวหลอมแหลมหลอมแหลมพวกนี้ นะ คอยคัตติ้ง เอียงคอนิดนึง เก็บปลายออกนิดนึง ท้ายทอยตรงเนี้ย ดูมันหนาแต่พอยกดูปั๊บเอ้า ผมมันย้อนนี่หว่า แล้วก็ลดความย้อนออกด้วยการตัดผมย้อนออกเล็กน้อย ให้มันโก่งตัวดันขอบทรง ลดลงนะ ตรงนี้มันหนากันเลย back scissor เข้าไป นะครับ back scissor เข้าไป เอา volume มันออกนั่นเอง Half scissor อ๋อ ด้านหลัง ผมย้อนใช่ไหมเอาผมย้อนออก อืม อืม Half scissor วัดดูซ้ายขวาเท่ากันแปลว่าใช้ได้ ตกครับนิดเดียว เอา นะหัวทุยเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือ shape ทรงที่มันมาใหม่ รูปทรงด้านหลังพี่อันนี้คือเป่าแห้งอยู่บ้านนะ ไม่ต้องไดพี่เห็นเห็นเห็น layer ไหม
ค่ะ
เนี่ย layer เนี่ยอยู่ไว้ไปยาวไปปีนึงได้เลย แต่ไม่ถึงปีแล้วประมาณสักห้าหกเดือนมันจะทุยมันจะห้อยลงมา ทุยมันจะต่ำลงมาแล้วก็ต้องมายกทุยใหม่แต่ความยาวเลี้ยงไว้ นะครับเป็นปีกว่าจะได้เท่าในแบบนะพี่นะ เดี๋ยวจะ ยกผมดูข้างบนนี้นะ หาเรื่องสไลด์หน่อย มันยังไม่พอใจนะ คือข้างล่างได้แล้วแหละข้างบนยกขึ้นมา ยกขึ้นมา มันหนานิดนึง เราเลือกที่จะสไลด์ เฉพาะช่วงไหนที่มีความหนาทึบเนี่ยสไลด์ออกเนี่ย ไอ้ตรงสว่างเนี่ยเก็บไว้เนี่ยนะครับ ไม่ใช่ไปรัวเขาหายหมดอุตส่าห์เขาทำไฮไลท์มา สไลด์เก็บไว้ นะเป็นเทคนิคนะ นะครับนะ ขีดมาเนี่ย มันหนา แล้วนิดนึง Upside down ขึ้นไปเลย นะ ดูให้ทันนะมันเป็น advance นะ ครับมันเป็น advance back scissor เข้าไป ครับอย่าหนักมือ tension ความหนักเบา อย่าไปลงแรงลงแรงผมก็บางเยอะขาดเยอะ อืม เอาให้เขาได้หวีผมด้วยด้วยเอาไว้ให้ไดได้หนีบด้วย นะ อืม เห็นไหม stroke cut หยิบเฉพาะช่อไหนที่มีความหนาทึบ ไอ้ช่อไหนที่มีความสว่างแล้วก็อย่าไปยุ่งเขาเนี่ย นะ แค่นี้ก็สวยแล้ววันนี้ขอบคุณพี่นาฏลำลูกกาคลองสอง ธัญบุรีนะ ก็ขอให้พี่นาฏอายุมั่นขวัญยืนกินอิ่มนอนหลับรอดพ้นจากโควิด สิบเก้า ฉีดวัคซีนแล้วขอให้รอดพ้นจาก ไวรัส ฝีดาษลิงด้วยนะครับก็ขอให้เฮงๆรวยๆ อยากจะตัดผมว่าช่างใหญ่ จองคิวเข้ามานะสิบโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นคิวละหนึ่งชั่วโมงนะครับ ช่างใหญ่ตัดพันหนึ่งนะช่างอูแปดร้อยช่างเบนห้าร้อยอาจารย์ออสสอง จองคิวมานะครับจองคิวไม่มาก็ไม่ให้โทรบอกเลยนะบางท่านจองแล้วก็ไม่มาก็มีก็ไม่เป็นไรครับแต่ถ้าเป็นอาจารย์ออสไม่ได้นะต้องจองแล้วโอนตังมาด้วย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ นะครับถึงจะได้ตัดกับอาจารย์ออสนะจะได้นัดท่านมาที่นี่ นะครับส่วนลูกค้า หรือว่าประชาชนทั่วไปดูแล้วเพื่อความบันเทิงนะสนุกสนานก็อย่าไปตัดกันเองนะไม่ได้นะ ต้องให้ช่างตัดนะครับหรือว่าส่งลิงก์ให้ช่างให้ช่างประจำท่านตัดนะหรือเอาแบบเนี้ยเอาแบบที่ช่างใหญ่ตัด นะครับไม่ใช่ว่า อยู่ๆเห็นช่างใหญ่ตัดก็จับยกยกลงกันเละเทะหมดเลยนะครับสำหรับคนที่ไม่เป็นช่างนะถ้าคนเป็นช่างเขาดูลายผมแป๊บเดียวก็ออกดูออกว่า ทรงนี้ทรงอะไรนะครับ ทรงนี้ทรงอะไร มันชื่อทรง square layer นะ แต่มันสั้น มีสั้นก็ตัดสั้นๆนะครับมีซีเรียสอะไรมีเท่าไหนตัดแค่นั้นใช่ไหมพี่นาฏ ไม่ใช่ว่าลูกค้าเอาผมยาวๆมาทีนี้เราก็บอกว่ามันไม่ได้บีไม่ได้ตัดไม่ได้ ก็ไม่ตัดให้เขาอีกสุดท้ายไปล่อทรงอะไรไม่บ๊อบทีก็บ๊อบทุย หรือไม่ก็ทวิกกี้ นะครับ มันทรงมันกลายพันธุ์ไปอีกเป็นล้านๆทรงนะไอ้ทรงพวก ทรงไอ้ มาตรฐานนะครับ เนี่ย ลองทัดหูดูดิมันก็ลำแหลมลำแหลมก็ตัดเรียบหมดเลย นะประมาณนี้ นะ ลูกค้าก็อยากจะทำสี ปิดผมขาวใช่ไหมพี่ โอเคนะแล้วเดี๋ยว ตอนถ่ายทำหน้าปกนะ ก็จะมีสีเดิมๆเนี่ยภาพหนึ่งนะ อีกอีกภาพหนึ่งเป็นสีที่เสร็จแล้วนะ ก็อย่างงงนะ เวลามีน้อยวันนี้ลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับขอบคุณครับพี่นาฏ บ๊ายบาย